ว้า อันนี้80 โลนะเมื่อกี้100 โลดูกันว่าจะได้5 ครั้งหรือเปล่าถ้าไม่ได้5 ครั้งนี้จะยกลบช่องใช่ไหม
ใช่เอางี้เลย10เลยถ้าไม่ได้10อ่ะลบช่องทิ้งเลย
ใช่เหรอ
แต่ถ้าได้10เกิน10นะลบช่อง BAYGETA ลบแบบ delete forever จะมีอยู่ปุ่มนะกดไปเลยนะ เพื่อนๆเป็นสักขีพยานนะให้10เลย BAYGETA ขอ5 ผมเอา10เลย
10 เอามึงเอา10ทีนะ
ไม่โกงไม่มีย่อแบบไม่มีแบบนี้แบบที่
เข่า
BAYGETA ชอบทำอ่ะ
กูไม่ทำ หรือ acting เยอะมึงนี่ หนึ่ง เช็คเข่านะครับ3แล้ว4 5 6 7 8อย่าเข้าอย่าเข้า
มึงทำเสียง มึงทำเสียง
มึงอย่ามึงหมด
มึงทำเสียง